ปาดคู่ใหญ่เด้อเนี่ย
คุณล่ะ พอดีเลย
เอามันไม่บอก
เอา พอดีเลย
จักโลละบาท
กันแต่ว่านู่นนี่เป็นตาเละ
หน่วยมันหันหน่วยงาม
ใช่
แต่มันแข็ง ตีหนึ่งบ่ ตีส่วนกับตีโล
เอาหลานเข้ามามึงหยิบ
เดี๋ยวหน่อยๆนึง
พุ่นน่ะของถูกบ่นี่ ทุเรียนถูก คนคือหลายแท้ หลายก็ซื้ออึ่งว่ะ <laughs> คือบ่ถอยมาอีก
369 บาท 370เนาะ เดี๋ยวข้อยสิบอกเพิ่นเอาหน่วยนี้เนี่ยหน่วยเนี่ยงาม เออเนื้อหลายเด้อนั่นน่ะ
เอาถอยมานี่
ใหญ่ๆ
ถอยมานี่
บ่เหลียงเด้ บ่หัวเหลียงเด้
ว่า เอาหยัง คือเกาะอยู่ <laughs> คือลิงเกาะกง <laughs> นั่นเด้หน่วยพูใหญ่ๆ พูน่ะพูใหญ่ๆ
เอามาพี่ถุงให้นะ
เนี่ย
ประหยัดตังค์ค่ะ
อิหยัง
ไปซื้อหมากมังคุดจาก 4 โลนะ
4 โล 100
เนื้อสับไปความมันกันมาเบิ่ง
พี่เบิ่งเลยเบิ่งเลยนะ
ไม่กินแล้ว
เขากินแล้ว
ครับแข็ง
แข็งเบิ่งเลยนี่ก็ได้
ถ้าหน่วยใดตีๆน่ะสุก เอายังอันเบิ่งปองนี่ยังบ่พอใจแม่นบ่ อ้อมหัวรถพร้อมบ่
โอ้ยมีแต่แข็งแข็งแข็ง
บ่ไหม้บ่ไหม้ คนหุ่มคักแน่แต่ว่า หุ่มหมากทุเรียน ซื้อไม้กวาดไปกินซะบ่น่ะ เนี่ยหน่วยเสียผู้ใหญ่
ผู้งามเลย
ตี
โอ้ยไปโบมขนาดนี้
เอาไปบ่ม
ก็บ่เป็นบักเขียบเนาะ
แล้วก็เอาไปก็ได้
เป็นจังได๋แข็งโป๊กเลยนะคะ ประมาณจักมื้อกินได้
ในการจะเห็นไหมนะ
ว่าใส่
นี่บ่
บ่
ตาตีๆนะ
เออ นั่นแหละตาตีๆนั่นแหละ
ตาตี
เอาสองหน่วยได้หน่วยใหญ่ๆได้
มันสิสุกบ่แค่นั้นล่ะ ตาตีบ่
แต่ว่าเปียกมันเลียงแม่แต่ว่าก็ย่านมัน ได้ปะ
นี่ดอก
เลยปะ
สุก
สูงกว่าด้วยกันนะ
อา
สูงกว่า
สิเอาแข็งบ่
เออ เจ้าเจ้าแบบนี้เจ้า
เอาละลายในปากตั่ว
เอาได้ละ
ชนิดบ่ต้องยำ
เอาได้นี่เนาะได้เนาะ เล่นปะ เอาไว้นี่เนาะ
ปาดเบิ่งคำมึงก็ได้เด้อน่ะ
เอาไว้นี่ หาอีกหน่อยหนึง
เอาแต้เบิ่งดูฝน แต้เบิ่งดูใส่งามขาไหมคือบักเขียบ <chuckles>
เล็บอยู่เด้อุ้ยเล็บอยู่เด้ สิว่าเล็บอยู่เด้
แต้ใส่งามขาคือบักเขียบนะ บักทุเรียน
งามอยู่เด้ผมว่า
มีหน่วยนี่งามแต่ไปกัน
อืม อืมสุก
สุก
พอดี
เอาสองหน่วยนี่ล่ะเอาหน่วยนี้ก็หน่วยนี้
เอานี่หัวใจว่ะสองพู
เอาสองหน่วยนี่ล่ะ ปีนี้ทุเรียนก็ถูกเนาะ
มีแต่คนขายครับ
มีแต่คนขายแม่นบ่
ก็เลยถือ
บ่มีคนกินแม่นบ่
อืม บ่มีคนขายมีแต่คนกิน
สองลูกเนี่ย
ใช่แล้วครับเด้อ
อืมหลายคัก
ไม่มีคนกิน
มีแต่คนขายไม่มีคนกิน
ครับลูกแจกการันตีเลย ที่ประมาณ
อุ้ยแม่
ได้ก่อนได้ก่อน
ไม่มี เออปลามือไฟ <laughs> เละบ้าน
เนื้อแข็งเหรอวะ ปากรถ
ปลาโลด ว่าแข็งดอก ปลาเปียกปลาเปียกหนาแต่
ปลา
แกงนะแกง
ปลาเปียกหนา
ทำจะจิ้มลูก ดูป่ะ
นิ่มเตะเลย
อืม
เอาบ่
อือจักแหล้ว
จอบ
เอารวดสวยเลย
เอาบ่มา
กรอบนอกนุ่มใน
ปลาเปียกขึ้นหนาแต่อ๋อ
หนอกในเอาไปนั่น
เอาปลาโน่นนี่ก่อนเบิ่งดู ตัดสินใจกัน สองหน่วยเลยสองหน่วยยังไง น้องน้อยน่ะมันเละเลยเด้มา
แห้ง
มันเละเลยเด้
อันนี้ก็ได้
หน่วยนี่เราเอาเอากัน
บ่
เราบ่เอา จักให้ข่อย
ไม่ว่าเอาอยู่บอกบวมบวมบ่เด้
เออบ่เป็นหยังข่อยปาดเป็นจ้ะ
สิเอาไปบ่มติ
เออ
ไปกินผู้เดียว
เออก็สิซื้อสองหน่วยไปให้กับเจ้านะ
เนาะ อืม บ่คูแข้วดอกบ่ต้องซื้อของมันแพง ฮะ
ได้ป่ะ
ไม่ค่ะ
ซื้อเนื้อวัวเด้หม้องมัน
บ่
<chuckles> ได้กินอิ่มทีเดียว <chuckles> บักทุเรียนมันน้อย
ว้าอยา
ชอบกินแล้วเด้เนี่ย
บ่หันคือว่าบ่สุก
นี่
นี่สองหน่วยนี่ มันเป็นจังได
มันก็บ่วมหมดเลย
กันนะ
ว่า
เอาของมาให้ก่อนนะ
252 บาท
เอาอีกหน่วยหนึ่ง
ใส่ให้เรา
ก็บ่แพงเนี่ยล่ะเนาะ
แม่นโอ้90 บาท เอา
อันนี้เด้บ่พูน
ของเรา
ก็เดี๋ยวไปบ่มบ่
บ่
ของเราสามหน่วย
ไอ้ตั้มเจ้าใส่ถุงเลยเด้อ
จ้าใส่ถุงให้ก่อนทำมาเหลืออีกหน่วยหนึ่งเด้อสองก็ได้กับว่าเนี่ย
252 บาท
252เด้อ
หน่วยเดียวแม่นบ่
เออเราจะหาอีกหน่วยหนึ่ง
เอาบ่นี่
เออน่ะหลายคู่หลาย
ไว้อยู่
น้ำเพิ่น
โอ้ยเพิ่นก็เลือกเป็นเรื่องด้วยนี่นะ
ไปนั่นละก็อยากหาได้หน่วยกลมๆจ้ะ
นี่สิล่ะ
มันมีทุกคู่ไง
หลายเปียกบาง
เลือกว่านี่ว่าสุกจังเลย
ด้วยครับ ความลื่นนี่กินได้นี่
เออเอาสีหน่วยนี่
เราเหมาเบิด
ปวดมันเบาเห็นบ่
เราเหมาเห็นบ่เราเหมา
ไม่เกือบว่าได้ว่าละเกือบเราเหมาเบิดรถ
ให้เราแกะกันเอาหน่วยกลมๆให้ก่อน
นี่นี่บ่
นั่นปึ้ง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 
สองคู่
สามคู่สามคู่เกิน
สั่งให้เรากันเลย
เป็นไงกับ
สี่หน่วยค่ะ
นี่นี่
นี่ละหนึ่งสองสามสี่
หาลูก เพิ่นกันเด้อ
เราเอาสี่หน่วยอ่ะ
นั่น
อันนี้สี่สี่แปดเป็น9 โล 8
อืม
สิเอา
เออ
แต่ว่า
เจ้าก็เลยว่าอ๋อคือไปบ่มกินผู้เดียวเนี่ยเจ้าว่า
อืม
เดี๋ยวดูรถเขียนว่า
หน่วยหนึ่งเดี๋ยวก่อน
เก้า
กลมบ่
ได้หลาย
ก็ขึ้นไปเบิ่งที่ล่ะ
880 2 บาท
โอ้โล2 บาทขนาด
นั่นน่ะ
หืม
เจ้าไปซื้อแล้วจ้ะ
ยังถามบ่ได้ก็เลยบ่ไป <laughs> เปิดเดินกันไหลมาเว้ยผู้ใดรถไฟมาแล้ว
อุ้ย
คือบ่พามันขึ้นไปเบิ่งได้วะ
เสียงยังวะ
เออเสียงหยังหืม
252
ป๊าดโถ